เออ เอาอันนี้พูดสิอันนี้บ่ อันนี้ได้ลายก้นหมู่บ่นี่เอาเบิ่งเสียจังไหน เออสิมาอันนั้นตักน้ำมือกินบ่เออเดี๋ยวท่าก่อนท่าก่อนเด้อ
เออตะล่างนั่นล่ะ
ผู้ใดยังบ่ได้
มาเอาแต่ห้องน้ำไม่เท่าเบียร์เลือกก็ได้ละ
ได้เบิดแล้วบ่ มาเอา
นี่ว่าไม่ทานไม่เท่า
ทุ เออ
หนู
มาเบิดก่อนกัน เนี่ย กินบ่ กินกระจอดรถแล้วก็มาแล้ว
โอ้เจ้าว่าโดยแล้วว่าน้ำเพิ่นก็ได้
นบเอาน้ำเพิ่นว่า
ได้เรื่องนะ
มาเร็ว เร็วสาวปีมาก่อนได้ผู้ใดเอาขาถังมาเลย เอามาเร็วมาเร็วเอามาเอาทุ
บอกเอ้ยเด้อล่ะเด้
ทุเอานบ
อย่างเอ้ยนะลูกเอ้ย
เออนี่ ทุ เออ ฮะ ได้เฮียหนังสือเบิดหรอวะผม
โดยเฮียนมันนะ
เบิดนี่ มาเร็ว เออนี่ย่างไหมเบิ่งตัวเอาไหม เอา พุ่นผู้สาวหน่อย <laughs> อาบน้ำมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเอาขนม
เอาคู่กันนะ
เอาไหม
มาในห้องน้ำไม่เท่าตุ้ยล่า
เอาขนมเร็วเร็วเร็ว
ได้ใส่ปิ่นแม่มันอยู่ในสวน
ทุ ทุ
นบเอานะพอ
ทุ เออ มาเลยไหมอันนะ สองสาวนะมาเอาเร็ว
เอาไหมชู
เอาขนม ทุ
อะไรเพื่อนนั่นหน่วยนึกละมาเอาของไม่เท่านะ
เมื่อเอาด้วยเบะเด้มี
อ๋อน่ะเพิ่นไปเอาถังบอกไปเอาคู่บอก โอ้น่ะพร้อมแล้ว <laughs> พร้อมแล้ว เอานี่ผู้ไปเอื้อนบ่นี่
เออแม่
เออเอามาเอาอีกทุ
ไปที่เลย
ทุทุ
ไม่ดกเลยลูก
เออ เอานี่พูดสิอันนี้บ่ อันนี้ได้ลายก้นหมู่บ่นี่เอาเบิ่งเสียจังไหน เออสิมาอันนั้นตักน้ำมือกินบ่เออเดี๋ยวท่าก่อนท่าก่อนเด้อ
เออตะล่างนั่นล่ะ
ผู้ใดยังบ่ได้
มาเอาแต่ห้องน้ำไม่เท่าเบียร์เลือกก็ได้ละ
ได้เบิดแล้วบ่ มาเอา
นี่ว่าไม่ทานไม่เท่า
ทุ เออ มาแต่แต่แล่นมือ เล็กน้อยบ้านนั้นอย่างก็บ้าน บ้านนาฮีนะครับ หมู่บ้านกลางหุบเขาเขาต้องข้ามเรือ ข้ามเรือเข้ามาแล้วก็ต้องขี่ รถนะครับหรือขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาอีกประมาณสามโล ส่วนมากเขาเจ้าขี่เวฟเขาขี่รถนั่นเกียร์ออโต้นี่ <laughs> หนักขนาด เด็กน้อยห่านทิ่มเลยนะเก็บไปเก็บไปใส่อันนั้นไหม เก็บไปใส่อันนั้นขี้เหงื่อ ใส่ผู้สาวสิไปหาบน้ำผู้ใด
ปิ่น
ผู้ใดเนี่ย บ่หาบบ่ หาบหาบเนี่ยไปเร็ว
บ่หามัน
หาบในแม่เปลี่ยน
แม่ทำหา
ปกติหาบบ่นี่บ่หาบแล้ว
ห้ามแล้ว
หาบอ๋อ
บ่ติข้ามมามีแต่มานำบ่ติข้ามมามีแต่
อันนี้หาบผู้เดียว บ่
ครับมีคู่ศก
คู่ใด
ขวัญบ่
อ๋อไปไปเอามาไปเร็ว
ในไทยชามชามคน
ไปแม่ปิ้นหน่อยไปใส่เอาแล้วไปแม่ปิ้น
ไปเร็ว
อ่ากับสาวคนนั้นก็เคยครับ
อืม งานสาวผู้นั้นไปเอามาเร็วไปเอามาครับ
บ่หาน้ำน้อย
อันนี้น้อยนี่ได้ห้าเป็นบ่ ตกตกสร้างอันนี้เนาะ
แค่กูนะ
เออเอาเพิ่นสารไปเฮ็ดหยังอ่ะนะ
เอาไปหมักเครื่อง
มัดเฟืองบ่อันสะพานนี่เพิ่นสิขัวนี่เพิ่นเฮ็ดยามใด เพิ่นสิเฮ็ดบ่
น้ำยังบ่ทันแห้ง
ยังน้ำยังเฮ็ดยังบ่ได้
ก็คือไทบ้านไปเฮ็ดซอยกันเบิดบ่
แม่นแหละ
อ๋อ
หมดบ้านเลยล่ะ
ประมาณเดือนใดเฮ็ดแล้ว
มาเดือน
บ่แม่นเดือนใดแล้วนี่ใส่เที่ยวได้เลยนี่
เออคำ
ได้เที่ยวได้เลยประมาณเดือนสองนี่แหละ
เดือนสองกุมภาพันธ์บ่กุมภาโอ้โดยโดยโอเคไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งเด็กน้อยไอ้
โดย
หาบน้ำทุกคน